สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรฐานะคะ วันนี้รฐาก็พามาดูการแข่งขันนะคะ กีฬาการกุศลนะคะวอลเลย์บอลนะคะ ประจำ หมู่บ้านนะคะ ก็มีการแข่งขันดีๆแบบนี้นะคะ ตลอดนะคะที่บ้านเรานะคะ กระบี่นะคะคลองท่อมนะคะ ก็มีการจัดการกีฬานะคะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านนะคะ ก็เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้รฐาก็พามา ดูนะคะ การแข่งขันนะคะ อันนี้แมตช์นี้รฐาก็ไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่าเจ็บอยู่นะคะ ก็เลยมาเชียร์เพื่อนๆนะคะ แล้วก็พี่น้องของเรานะคะ ชาวมุสลิมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ และก็กดไลค์ให้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้ารฐาจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ วันนี้ก็ขออ่าจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ